นางกินรีลูกสาวของท่านวิชาทอง พวกนางบินจากเมืองพวกเงินเขาไกลราคามนางขามเขาข้ามป่าไม้ เพื่อสิมาเล่นน้ำที่สาโนดาตแห่งนี้ โดยมีนางมโนราผู้เป็นน้องสาวล่าโมบินตามหลังมูเอื้อยมา นี่คือกิจวัตรทุกๆ7 วันของนางกินรี ซึ่งเมื่อนี้พวกนางบ่ฮู้ดอกว่า ท่านพรานบุญพานสิพานสหาย ก็ได้มุ่งตรงมาที่สาโนดาแห่งนี้คือกัน เพื่อสิมาจับพวกนางด้วยบ่วงนาคบาศของท่านพญานาค นี่คือกิจวัตรทุกๆ7 วันของนางกินรี และในขณะที่ พวกนางกำลังเล่นน้ำกันอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้น ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับท่านพรานบุญพานสิงห์พานแสนได้เดินทางมาถึงสาโนดาและจอบเบิ่งพวกนางอยู่แล้ว
เป็นไงบ้างบุญ ห่วยห่วยอย่าห่วงแห้งไรมันสิตื่นมา ไม่ต้องคิดตื่นดิ ไอ้หมอนี่บ่เคยจอบ
พลานบุญพานสิงห์พานแสนจอบเข้าไปไกลๆพร้อมกับบ่วงนาคบาศอยู่ในมือ และเลือกเบิ่งว่าเสี่ยวกินอันนี้นางไหนดี พวกนางสดสวยงดงามและที่สำคัญ หน้าตาคล้ายคลึงกัน มีปีกมีหางพร้อมที่จะบินได้ทุกเมื่อ และแล้วท่านพลานบุญก็เล็งเห็นนางมโนราผู้เป็นดาวสาวล่าโมทันที พลานบุญจับบ่วงนาคบาศของท่านพญานาคยกขึ้นใส่หัวและอธิษฐานถึงท่านพญานาคเพื่อที่จับเอานางมโนรา ในตอนนั้น พลานบุญจอบอยู่ฝั่ง บ่วงพญานาคในถือไว้บอกว่า พอแต่นางมโนเผลอแล้วปลายโยนไป สวมสุนเอามโนรานี่กันฝูงงูเอ่ยทะยานเต้นเต้นหนีป่าแต่นางมโนราผู้เดียวแดดดินเสียงมโนราออกเกี่ยวไอ้ซอยดอกแน่
มันสิไปใส่
เย่ซอยว่าได้ดอกลายเย่ติดเบีย
ท่านสินเป็นแสนเป็นยังไงทางคุณ ดีเลี้ยงไม่ได้เบอร์สุโตท่าน รู้สั่งมากไว้
ปวดหลายโอ้
หยุดอยู่นี่นะแม่นางผู้เลิศโฉม เธอไม่ต้องตกใจ บัวบานนี่สิยอมทำได้เธอโดยเด็ดขาด ถ้าเธอยอมไปก็เลิกสโดยดี
หยุดนะ ท่านจะเข้ามาแตะต้องตัวเรา
วางสัตว์
ถ้าหากท่านเข้ามาแตะต้องตัวเรา เราสิกันใจตายทันทีนะ
เดี๋ยวก่อนพันบุญ ของท่านนี่ซ่อมมันก็ส่งสวยสดงดงามอยู่แต่สิแพ้ของเฮาอยู่ซ่อม
เปิดเบื้องหน้ากันนะ